จากต้นทุนของราคาน้ำมันครับส่งผ่านไปยังผู้บริโภคทำให้ตะกร้าเงินเฟ้อนะครับเดินหน้าปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างไรก็ตามครับในเดือนกันยายนล่าสุดตัวเลขเงินเฟ้อของประเทศไทยเริ่มส่งสัญญาณชะลอตัวลงไปแล้วซึ่งก็ถือเป็นข่าวดีนะครับที่ทำให้แรงกดดันนะครับจากเรื่องของการใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดเบาบางไปเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าเงินเฟ้อในบ้านเราเดือนล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับล่าสุดทางกระทรวงพาณิชย์นะครับรายงานอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนกันยายนอยู่ที่ร้อยละ หกจุดสี่หนึ่ง เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนชะลอตัวลงมาจากเดือนสิงหาคมนะครับที่ร้อยละ เจ็ดจุดแปดหก ตามการชะลอตัวของสินค้าในกลุ่มพลังงานเคหสถานเครื่องประกอบอาหารส่วนเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับซึ่งไม่รวมกับราคาอาหารและราคาพลังงานครับอยู่ที่ร้อยละ สามจุดหนึ่งสอง ครับชะลอตัวลงมาจากเดือนก่อนหน้าที่ร้อยละ สามจุดหนึ่งห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ชะลอตัวลงมานะครับทั้งเงินเฟ้อพื้นฐานและเงินเฟ้อทั่วไป โดยกระทรวงพาณิชย์ก็มองว่าแนวโน้มเงินเฟ้อในเดือนตุลาคมนี้ครับจะชะลอลงโดยมีสาเหตุสำคัญคือจากฐานที่สูงของปีที่แล้วและราคาน้ำมันเริ่มทรงตัวและต่ำกว่าในช่วงที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับผลของการส่งผ่านต้นทุนจากผู้ผลิตและโลจิสติกในประเทศและเงินบาทที่อ่อนค่าก็ยังคงเป็นปัจจัยทำให้ราคาบางส่วนยังคงอยู่สูงอยู่ดังนั้นครับจึงคาดว่าในเดือนหน้าเงินเฟ้อจะยังคงขยายตัวแต่จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงครับ มุมมองของนักวิเคราะห์นะครับบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเมินว่าเงินเฟ้อในเดือนกันยายนอยู่ที่ร้อยละ หกจุดสี่หนึ่ง นะครับต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้และเงินเฟ้อพื้นฐานก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ด้วยเมื่อดูรายสินค้าก็พบว่าหมวดพลังงานเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบหกจุดหนึ่ง ลดลงมาจากเดือนก่อนหน้านะครับที่เพิ่มขึ้นมาถึงร้อยละ สามสิบจุดห้า แต่หมวดอาหารสดนะครับยังคงทรงตัวอยู่ที่ระดับร้อยละ สิบจุดเก้า ครับ ทางหยวนต้าก็เลยมีมุมมองนะครับโดยคงมุมมองไว้ว่าเงินเฟ้อของไทยได้ผ่านจุดที่สูงที่สุดไปแล้วและเริ่มชะลอตัวลงมาหลังจากนี้ครับราคาพลังงานที่ชะลอตัวลงไปนะครับอาจจะส่งผลทำให้เงินเฟ้อปรับตัวลงมาด้วยส่วนประเด็นของเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับก็มองว่าไม่น่ากังวลเพราะโดยปกติแล้วเงินเฟ้อพื้นฐานจะใช้เวลาในการลงนานกว่าเงินเฟ้อทั่วไปครับ โดยเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงมานะครับก็มองเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้นะครับได้แก่หุ้นของ ซี พี ออล บี เจ ซี นะครับ เอส เอ็น เอ็น พี บี บี แอล เอส ซี บี และ เค-Bank ครับ มาดูกันต่อนะครับกับสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนกังวลเช่นกันครับมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับก็ระบุว่าข้อมูลจากดาวเทียมจิสด้าครับเปรียบเทียบพื้นที่น้ำท่วมของไทยในช่วงเดือนกันยายนเปรียบเทียบตั้งแต่ปีนี้นะครับปีหกห้าย้อนหลังกลับไปปีหกสี่แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับเมื่อช่วงของประมาณสิบเอ็ดปีที่แล้วคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก็พบว่าปริมาณน้ำท่วมขังในปัจจุบันยังคงอยู่ห่างจากช่วงที่มีน้ำท่วมใหญ่นะครับถึงสามเท่าตัวเลยทีเดียวขณะที่ปัจจุบันก็ยังไม่มีรายงานว่าพายุที่เข้ามาจะมีเพิ่มเติมนะครับและไทยก็จะเข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวในปลายปลายเดือนตุลาคมนี้ครับก็เชื่อว่าสถานการณ์นี้ครับใกล้จะคลี่คลายไปแล้วก็อาจจะมีแรงเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการซ่อมแซมหลังน้ำท่วมนะครับซึ่งประกอบไปด้วยหุ้นของ Home Pro Global Tasco ดี ซี ซี และ ดี อาร์ ที ครับ ขณะที่อีกมุมหนึ่งนะครับการจราจรที่ติดขัดในใจกลางเมืองครับเวลาที่เกิดฝนตกเกิดน้ำท่วมนะครับบลูมเบิร์กก็รายงานว่าหน่วยงานภาครัฐของไทยกำลังจะพิจารณาเก็บค่าธรรมเนียมในการใช้ถนนในพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่นในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งยังคงเป็นไปตามเจตจำนงของไทยนะครับที่ตั้งเป้าจะลดก๊าซเรือนกระจกร้อยละยี่สิบในปี สองพันสามสิบ นะครับแม้ว่ายังต้องใช้เวลาแต่ก็เป็นเรื่องที่เป็นบวกนะครับเป็นจิตวิทยาต่อหุ้นของ บี ที เอส บี อี เอ็ม แล้วก็ วี จี ไอ ในระยะสั้นด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับในทุกช่องทางการออกอากาศออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการสดรวมไปถึงวิดีโอข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจมากมายครับ